ตามจับหมาพี่น้อง หายไปแล้วสองตัวมันหายไปไสล่ะ ปล่อยลงมานี่บ่ได้เลย ลิบลับ ไปทางใด โอ้ย กูยอมสู ไอ้อ้วน ไอ้โชคดี นี่ไอ้สองตัวเนี่ย ไอ้ตัวปัญหาเลยเนี่ย ถนนฝั่งนี้รถไม่ค่อยได้วิ่ง โดนเซาะโดนแซะหมด กลับมาเดี๋ยวนี้ อยู่ไหน มาเลย มาเลย เห็นแต่รอยเท้านี่ ไปไหนของมันวะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ อยู่ โน่น อยู่กลางทุ่งนาโน่น กลับมา เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ใครให้ไป ใครให้ไป หืม ฮะ เข้าบ้านเลย โน่น เห็นไหม เห็นไหม โน่น ไปเกียกขี้โคลนมาอีกแล้ว กลับมา หมาอยู่ไหน เข้าบ้านเลย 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 แหม นี่พุ้นน่ะ ไปเกียกขี้ตมมาอีกแล้ว เข้ามานี่ มานี่ เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยนะ เข้าบ้านเลยนะ นี่ ไอ้ตัวหนึ่งอะล่ะ เข้าบ้านเลย ไอ้โชคดี เข้าบ้าน ไอ้อ้วน มึงจะเข้าบ้านไม่เข้าบ้าน มึงจะเข้าบ้านไม่เข้าบ้าน ฮะ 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 เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ฮะ ไปเลย วิ่งให้เร็วเลย อย่าให้โมโหนะ ไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้จะเห่าอะไร เดี๋ยวมันก็วิ่งไปใส่หรอก โอ้ ผักบุ้งไหม คืองามแท้วะ เดี๋ยวสิได้มาเก็บผักบุ้งไปโยนใส่สระแล้วเนี่ย ยอดงามขนาดเลย เบิ่งดู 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 โอ้ย มาเลย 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 ไอ้อ้วน มึงนะ มึงนะ ไปเลย ไม่ต้องเลยนะ มึงอย่าชะเง้อชะแงะแถวนี้นะ มึงนะ มึงจะโดนไม้นะ เข้าบ้าน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เข้าบ้านเลย เข้าบ้านไหม จะเข้าบ้านไหม จะเข้าบ้านไหม ฮะ ฮะ มึงจะมาชะเง้อชะแงะอะไรแถวนี้ ฮะ โชคดี เข้าบ้านเลย ไอ้อ้วน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไอ้อ้วน มึงจะมากินหญ้าอะไรตรงนี้ หญ้าเยอะแยะไม่กิน มาเลือกกินอะไรตรงนี้ ฮะ ไปไหม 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 ยัง ยัง ยังไม่เดินอีก ยังไม่เดินอีก แซ่บติ มึงกินหญ้าน่ะ หญ้าตั้งหลายหม่องมึงบ่กิน เลือกกินหม่องนี้ โชคดี เข้าบ้าน โน่น ไอ้โน่นไปถึงโน่นแล้ว โน่น ไกลๆ โน่น ไอ้นี่ยังอยู่นี่อยู่ เผลอไม่ได้ ไอ้นี่อันตรายที่สุดเลย สองตัวเนี่ย ทำเป็นกินหญ้า ทำเป็นกินหญ้า หญ้าไม่เต็มอยู่นี่ เนี่ย หญ้าเต็มอยู่มันไม่กิน เนี่ย เออ กูจะไปกินโน่น ตรงไหนก็ได้ที่มันได้ออกจากบ้านนะ เก็บกด เก็บกด โน่น ไอ้โน่นก็ไปกินหญ้าอยู่ตรงโน้น โน่น โน่น ว่าไง มึงนะ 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 เฉย เนี่ย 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 หืม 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 เฮ้ย เฮ้ย เข้าบ้าน เข้าบ้านไหม มึงจะเข้าบ้านไหม เฉยอีก เฉยอีก เออ มึงนี่เฉย มึงเฉยเหรอ ไอ้อ้วน เออ เออ เข้าบ้านไหม จะเข้าบ้านไหม ฮะ ฮะ เข้ามา เร็วๆ มานี่ มานี่ เดินมานี่ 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 เออ มึงจะเดินลัดทำไม อยู่โน่นก็มีนี่ คันนาก็มี มึงก็ปึกตายแก่มึงแท้ มึงปึกได้ไผ ฮะ ลูกผู้ใดนี่ ฮะ ลูกแม่ใหญ่คำปุนบ่ หรือลูกผู้ใด หรือลูกไอ้แม่แย่เนี่ย ปึกได้ไผ <laughs> ลุก เนี่ย ทำเป็นเสยเด้อพี่น้อง ทำเป็นเสยเด้อ ทำเสย ทำเสย ไม่ได้กินปักกิ่ง ทำเสย เดิน โอ้ย มันเป็นแบบ มันทำเป็นเสยเมื่อยเด้อพี่น้อง ไปล้างตัวเลยนะ แซ่บติ หญ้านาผู้อื่นมันแซ่บติ นาบ้านเจ้าของมันบ่แซ่บบ่ ฮะ ไปเดิน พุ้นนะ มันบ่ได้ย้านเด้อเนี่ย ไป เดิน ไปเดิน ไปเดิน ตีก็บ่กล้าตี ย้านลูกเจ็บ ได้แต่ขู่จั่งซี้แหละพี่น้อง ตีเขา เขาก็สิเจ็บ แม่น หม่องนี้สิได้ขุดดินมาถมเลยนี่ แม่น ว่ามันเมืองลับแลพุ้นนะ ย่าง มึงอย่าลีลา มึงอย่าลีลา เดี๋ยวมึงกูสิจับโยนลงบ่อแล้วไปที่นี่ เดิน กูสิฟาดเอาเด้นี่ เออ มึงอยากถืกบ่ มึงอยากถืกแส่บ่ ย่าง เดิน เออ ไปเดิน ปอบมึง กูละงึดหลายสูสองตัวนี่ คันออกมานี่ คันได้ออกปล่อยเทื่อเดียวสองตัวนี่เป็นเรื่องโลด พุ้นน่ะ ขี้ตมมาที่นี่ โอ้ย กูละปวดหัวกับสู เอ้ย ใช่ล่ะ โชคดี โชคดี เห็นแต่หางแวบๆ อยู่น่ะ ไปไสล่ะเมื่อกี้นี่ มุดไปทางไหนก็ ไป เข้าบ้าน เข้าบ้านมา เข้าบ้านมา เร็ว เร็วๆ โชคดี เร็วๆ มึงนี่นะ สองตัวสูนี่นะ สองตัวสูนี่นะ เออ มึงจะโดนนะ โน่น เดินไปโน่น ไม่ต้อง ไอ้นี่ไม่ต้องเลย เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน มึงจะไปชะเง้อชะแงมองใครเขาทำไม ฮะ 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 มึงสิหาเรื่องไอ้ตะกูแท้ โน่น ไอ้โน่นก็กินหญ้าอยู่ เออ หาแต่เรื่องแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ไม่ต้อง กูหัวก็เทปูนแล้ว กูยังเมื่อยๆ อยู่ แทนที่กูจะได้เอนหลังได้สบายจักหน่อย กูน่ะขี้ตาออกลอกอยู่พุ้นน่ะ ไปมุดใส่มาอีก เข้าบ้าน เข้าบ้านเลยนะ กลัวไหมนี่ มึงกลัวไหม มึงกลัวไม้ไหม มึงกลัวไหม กูถามก่อนว่ากลัวไหม กลัวไหม กลัวไหม โอ้ยหยาบมึน สุดยอด สูนี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมายึกยักยึกยักกับพ่อมึงเลยนะ เออ ไปเดิน ไป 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 เดี๋ยว ไปเดิน ปวดลีลาขนาดเดียวเนี่ย โอ้ย สุดยอด ไม่ต้องเลย ไปเดิน โอเคครับ นั่น ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวจะเอามันอาบน้ำแล้ว เออ มันลีลา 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 โอเค ตามนั้นแหละครับนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะ ไอ้โน่นก็อยู่ไหนล่ะ อ้าว หายไปไหนอีกแล้ววะ ฮะ หายตัว ไม่ต้องเลย โอเค ขอบพระคุณมากครับ สอดรู้สอดเห็นนิวส์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ